สวัสดีครับพี่น้องประชาชนครับตอนนี้ครับผมเติร์ดโฆษกของกลุ่ม วี Volunteer นะครับได้มาอยู่หน้าหอศิลป์นะครับ ตรงข้ามกับห้างสรรพสินค้ามาบุญครองนะครับซึ่งวันนี้เราได้มาขายน้ำปลาร้าต่อนะครับต่อจากที่เรามาจากรัฐสภานะครับวันนี้การ ให้การตอบรับน้ำปลาร้าของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยมีหลายคนซื้อไปเป็นจำนวนมากเลยนะครับตอนนี้เราไม่แน่ใจเหลือ กี่ขวดเอ่ยตอนนี้ ตอนนี้ครับเหลือประมาณหกสิบขวดนะครับที่เรานำมาทั้งหมดเนี่ยเยอะมากหลายลังเลยตอนนี้เหลือเพียงแค่นี่ครับเดี๋ยวสักครู่นะครับขออนุญาตแผ่นกล้องนะครับตอนนี้ไม่มีคนถือกล้องให้เอามือถือตัวเองถือนะครับสักครู่นะครับ ตอนนี้เหลือประมาณ หกสิบขวดนะครับผม หกสิบขวดนะคะ อันดับแรกเลยต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนมากๆเลยนะครับที่ ให้การตอบรับน้ำปลาร้าของเราเป็นอย่างดีนะครับผมแล้วก็ ถ้าเกิดใครเนี่ยยังไม่ได้ ซื้อน้ำปลาร้าของเรานะครับและจะมาที่หน้าหอศิลป์หรือสกายวอล์ก เอ็ม บี เค นะครับสามารถที่จะมาซื้อน้ำปลาร้าของเราได้นะครับโดยสถานที่ของเราอยู่ชั้นหนึ่งนะครับอยู่ตรงชั้นหนึ่งหน้าหอศิลป์เลยครับจะเป็นโต๊ะแบบนี้นะครับจะมีพี่กลุ่มวีวอลเทียของเราเนี่ย ให้บริการอยู่นะครับให้ ออเดอร์แล้วก็ จดออเดอร์นะครับผมขอบคุณครับคุณเอมครับที่ซื้อน้ำซื้อแล้วใช่ไหมครับขอบคุณครับรสชาติเป็นยังไงเนี่ยสามารถจะ เม้นบอกกันได้นะครับผมรสชาติถูกปากไหมหรืออะไรไหมนะสามารถบอกกันได้ครับ มายังไม่มีส่งนะครับเร็วๆนี้เราจะมีการขายทางช่องทางออนไลน์นะครับเดี๋ยวจะ ขออนุญาตให้ติดตามผ่านทางเพจของ V Volunteer นะครับผมเมื่อไหร่เราขายออนไลน์เนี่ยเราจะแจ้งให้ทราบทางเพจนะครับผม ซึ่งตอนนี้ครับน้ำปลาร้าของเราเนี่ยครับขวดละสามสิบเก้าบาทครับพี่น้องประชาชนครับสามสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะครับขนาด ขอโทษนะครับ ขนาดประมาณนี้ครับน่าจะประมาณสามร้อยห้าสิบมิลลิลิตรครับสามสิบเก้าบาทขนาดกำลังพอดีเลยครับทานน่าจะทานได้หลายมื้อเมื่อวานเนี่ยผมได้มีโอกาส ทานน้ำปลาร้ากับ อาหารชนิดหนึ่งชื่อว่าแกงอ่อมไก่นะครับเมื่อวานทานแล้วก็อร่อยมากเลยค่ะต้องกินข้าวเพิ่มไปสองจานเลยค่ะ
ขวดละสามเก้าค่ะ
คนละสามสิบเก้าบาทครับ
ขวดเจ็ดสิบแปดบาทค่ะ
ครับ ก็ตอนนี้พี่น้องประชาชนนะครับก็ เดินมาซื้อเรื่อยๆสองขวดบ้างสามขวดบ้างแล้วมีบางคนเนี่ยซื้อหนึ่งขวดแล้วให้เงินสี่สิบบาทเขาไม่เอาตังค์ทอนนะครับ แบบก็เหมือนช่วยช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับอย่าง อย่างที่ตอนแรกเนี่ยเราบอกว่าน้ำปลาร้าของเรานะมีที่มาที่ไปนะครับที่มาของน้ำปลาร้าของเราก็เกิดจากวันที่ หกมีนาคมนะครับหรือม็อบรีเดมเนี่ยที่กลุ่มของวีวอลเทียของเราหลายคนเลยที่ถูก กลุ่มเจ้าหน้าที่นะครับที่อ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยบุกขึ้นมาจับ แล้วก็เหมือนเขาตรวจค้นกระเป๋าของเราใช่ไหมครับพี่น้องประชาชนแล้วก็เจอ ว่าเราเนี่ยมีน้ำปลาร้าแล้วเขาบอกว่าเราเนี่ยมีเป็น เอ่ออาวุธชีวภาพนะครับทำให้ กลุ่มของเราเนี่ยคิดว่าเอ้ยอย่างเงี้ยเรามาทำน้ำปลาร้าขายดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยครับสุดท้ายก็ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์คือน้ำปลาร้าตราวีโว่นะครับขวดละสามสิบเก้าบาทครับผม บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ ตอนนี้ก็มีประชาชนมาเรื่อยๆเลยนะครับกี่ขวดครับ
หนึ่งขวดค่ะหนึ่งขวด
อ๋อหนึ่งขวดนี่ก็มีมาซื้ออีก หนึ่งขวดนะครับ
ค่ะนี่ค่ะ
ขวด สามสิบเก้าบาทนะครับ ตอนนี้ขอพูดถึงสภาพโดยรวมนะครับตรงเอ่อหน้าหอศิลป์นะครับบนชั้นสองสกายวอล์กเนี่ยก็จะมีน้องกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์นะครับกำลังปราศัยอยู่นะครับผม กำลังพูดถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจเลยใครที่ เอะใจว่าเราจะมาดีหรือเปล่าหรือมันจะเลิกกี่โมงเนี่ยผมอยากจะขอแนะนำหรือชักจูงเลยดีกว่าว่ามาให้กำลังใจกันมานั่งฟังกันดีกว่านะครับว่าน้องๆหรือว่าเพื่อนๆของเราเนี่ย มีประเด็นอะไรในการพูดถึง ประเด็นต่างๆทางการเมืองนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญวันนี้นะวันนี้นอกจากจะเป็นประเด็นทาง ประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยว่าวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะครับที่เป็นวัน ครบรอบ แปดสิบเก้า ปีอภิวัตน์ ของคณะราษฎรนะครับ ในสภาของเราตอนนี้ก็ยังมีการพูดถึง ประเด็นการแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญนะครับผม ก็อยากให้พี่น้องที่อยู่ทางบ้านเนี่ยติดตามว่าในสภาของเราเนี่ย มีสสท่านไหนเนี่ยที่เขาไม่ได้ทำตามเจตจำนงของประชาชนนะครับอย่างที่บอกว่าสสหรือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของเราเนี่ย เราเลือกเขาเข้าไปครับพี่น้องเลือกเขาเข้าไปเพื่อที่จะ
เอาไปฝากที่บ้าน
ตอบสนองต่อสิ่งที่เราต้องการนะครับแต่ถ้าสสท่านไหนเนี่ยเขา
ขวดละสามเก้า
ไม่ได้ทำตามที่เคยสัญญาไว้หรือไม่สามารถทำตามสิ่งที่ประชาชนต้องการได้นะครับเลือกตั้งครั้งหน้าก็อย่าไปเลือกเขาเขานะครับเพราะว่ามันก็เปลืองภาษีประชาชนไปเปล่าๆน้ำปลาร้ามีขายในเพจด้วยไหม มีครับเร็วๆนี้จะมีครับเดี๋ยวเราจะแจ้งให้ทราบว่าเราจะเริ่มขายทางช่องทางออนไลน์ยังไงนะครับเดี๋ยวรบกวนติดตาม
เอ้ยไม่ใช่
ข้อมูลข่าวสารผ่านทางเพจของเรานะครับ วี Volunteer นะครับ
เออกรอกอยู่ข้างหลังเลยค่ะ
อะไรครับ ไม่ทราบเหมือนกันว่าผลิตที่ไหนครับแต่รสชาติใช้ได้เลยครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถ้าไม่ทานก็ปลาด้านบนได้เลยค่ะ
<laughs> ถ้าไม่ได้ WeVo สสศิรัตน์เล็กเป็นโจกก็คิดว่าอย่างนั้นเขาต้องต้องขอขอบคุณมากครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแผนกล้องให้ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับเผื่อใครที่อยากจะมาร่วมกับเราในวันนี้หรือตอนนี้เนี่ยสามารถที่จะมาได้เลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
ที่เรียนเชิญนะครับ
นอกจากจะมีการขายน้ำปลาร้าแล้วเนี่ยก็จะมีการขายเอ่อนมสดด้วยนะครับนมสด นมสดสี่ขวดร้อยนะครับ ใครอยากกินนมสดเนี่ยก็มาซื้อได้เลยสี่ขวดร้อยนะครับ มีน้องหมาด้วย นะฮะ
เป็นที่รู้ก็เราวิ่ง
นอกจากมีขายนมสดน้ำปลาร้าแล้วเนี่ยก็ยังมีเต็นท์ตรงข้ามนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพาไปดูนะครับเต็นท์ตรงตรงข้ามครับ เป็นเต็นท์ Resolution นะครับรื้อร่างระบอบประยุทธ์นะครับผม
เราเป็นเงินชาตินะครับเราได้มา
ใครที่ยังไม่ได้มาลง
รวมพลังกันณที่นี้ณที่ท้องแห่งนี้
รื้อร่างระบอบประยุทธ์เนี่ยสามารถที่จะมา ลงชื่อได้นะครับ
วันนี้เวลาเริ่มรุ่งเราเจอกันที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้วบ่ายเจอกันที่รัฐสภานะครับจากนั้นเจอกันที่ลานสกายวอล์ก
อย่างที่เราทราบกันว่า ขออนุญาตแผ่นกล้องนะครับ อย่างที่เราทราบกันว่าปัญหาหรือต้นตอของ ปัญหาณปัจจุบันเนี่ยเราต้องยอมรับว่าเกิดจากการ
พบกันสี่นะครับก็วันนี้รู้สึกดีใจนะครับที่ได้มาร่วมเป็นสภาบุญกับพี่น้องที่อยู่ที่นี่
สืบทอดอำนาจของ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วก็ องคาพยพนะครับ
วันนี้เป็นปี
เขาได้ตั้ง
ที่เป็นปีที่
มาตรฐาน
แล้วก็หวังว่าปีหน้าก็จะมา
ได้ตั้ง ข้อกำหนดอะไรหลายๆอย่างเพื่อ
มากันทุกปีแล้วทุกปีจะเป็นวันชาติของเรา
ให้เขาเนี่ยได้สืบทอดอำนาจนะครับไม่ว่าจะเป็น
เราจะเป็นราษฎรและราษฎรเพราะเรามี
กติกาการเลือกตั้งปีหกสิบ ที่เราได้ผ่านมาเมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับที่เป็นบัตรเลือกตั้งหนึ่งใบ
รัฐธรรมนูญดี ถ้ารัฐธรรมนูญดีเราจะมี ชาติที่ดีนะครับถึงเวลาแล้วก็มารู้ระบอบประยุทธ์จันทร์โอชานะครับมาลงกันนะครับแก้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่เป็นของราษฎรและรับรองวันชาติดีอย่างโลกจะเจอกันทุกปีนะครับ
เป็นบัตรเลือกตั้งหนึ่งใบนะครับทำให้เกิดเสียง พรรคการเมืองที่ หลากหลายแล้วก็ไม่เข้มแข็งนะครับ ทำให้เรามีพรรคการเมืองที่ไม่เข้มแข็งอย่างเช่นปัจจุบัน
เราจะเฉลิมฉลองกันยิ่งใหญ่เลยนะครับก็หวังว่าปีหน้าจะได้มาร่วมเฉลิมฉลองด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็
แล้วก็มีที่สำคัญเลยการเลือกตั้ง ขอโทษครับการเลือกนายกรัฐมนตรีครับก็ให้สว
เป็น วันที่ทุกคนมีสิทธิเสรีภาพเต็มที่ตั้งแต่นี้นะครับ
ที่เราไม่ได้ ประชาชนอย่างเราเนี่ยไม่ได้เลือกเลยนะครับ
ไม่ใช่อะไรก็นะครับ
สองร้อยห้าสิบคนเข้ามาทำหน้าที่เลือกนายกรัฐมนตรีนะครับ
เชิญนะครับผ่านไปสุดท้ายเรานะครับรู้ระบอบเราชื่อ
แล้วก็มียุทธศาสตร์ชาติอีกยี่สิบปี
นะครับ ใช้บัตรประจำใช้เลขที่บัตรประจำตัวนะครับแล้วก็ชื่อนามสกุลนาทีเดียวเสร็จเลยนะครับจากนั้นก็จะออกไปสำรวจสาธุสาธุ
ที่ทำหน้าที่เหมือนโซ่ตรวน ไม่ให้ รัฐบาล ต่อจากนี้เนี่ย เขาทำงานได้สะดวก
มีเพื่อนบอกเพื่อนมีญาติบอกญาติพี่น้องมาได้ลงก็มาลงกัน
เหมือนจะมีพันธนาการอะไรอยู่กับเขาเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยครับมันคือการที่
นะครับ อย่าคิดว่าไม่มีภาษานะครับผมก็ไม่ได้ภาษา
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วก็องคาพยพเขาเนี่ย
อย่างที่บอก
ได้วางแผน
ก็มาช่วยกันนะครับทุกยุค
แล้วก็ผูกประเทศไทยเนี่ย
ไม่ง่ายนะครับ
ไม่ให้เดินหน้า
มีการประยุกต์นะครับอย่างนั่งได้นะครับที่เป็นต้องมาต้องแข่งต้องขานะครับ
ต้องการให้ประเทศไทยของเราเนี่ย อยู่ใน สิ่งที่เขาสามารถควบคุมได้ถึงแม้ว่าผลประโยชน์
แต่ยังไม่รู้แบบประยุกต์กัมพูชาก็มาลงกัน
ต่างๆเนี่ย
และยังต้องใช้สิทธิเสรีภาพของเรานะครับใช้เสียง
จะไม่ตกต่อประชาชนก็ตามตกต่อพวกของเขาเนี่ย
ใช้ชื่อนามสกุลเลขบัตรประจำตัวจบเลยนะครับง่ายๆนะครับใช้เวลานาทีเดียวนะครับ
เขาก็ยินยอม ที่จะทำแบบนั้นนะครับ นี่ Resolution นะครับสามารถมา
แวะมาก่อนนะครับที่ของเรานะครับ
ลงชื่อได้เลยนะครับ ใช้เพียงแค่บัตรประชาชนเพียงแค่ใบเดียวเท่านั้นนะครับก็สามารถที่จะ
เชิญนะครับเรียนเชิญนะครับผ่านไปผ่านมานะครับ
เป็นหนึ่งใน
ความเป็นธรรมย่อมอยู่เหนือทุกสถาบันใช่ครับผมเพราะฉะนั้นเราก็
รายชื่อที่ต้องการ ถอดระบอบประยุทธ์นะครับผม สวัสดีครับ
ต้องนะครับ
ครับตอนนี้ได้กี่รายชื่อแล้วครับพี่
รักษาไว้นะครับเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญผ่านไปผ่านมานะครับก็มากันได้นะครับ
ตอนเช้าเนี่ยแค่ไ
ที่เต็นท์ของเรานะครับยังต้องการรายชื่ออยู่นะฮะ พี่น้องที่อยู่ที่นี่นะครับก็บอกเพื่อนนะครับที่มาใหม่นะครับก็จะว่าเอ๊ะลงชื่อหรือยังถ้ายังไม่ลงมานะฮะเต็นท์สีส้มของเราจะประกาศลงชื่อคน
อ่า น่าจะเกินห้าหมื่นชื่อแน่ๆใช่ไหมฮะ อ๋อ
อาจจะมีเซอร์ไพรส์
นะครับ
อาจจะมีเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์แบบ มันเกินไปไกล
ก็มาลงชื่อ
อ่
ไหม
ได้นะครับดูบัตรไปด้วยกันนะครับใช้บัตรใช้เสียงใช้
าโอเคครับ ได้ โอเคครับอย่าลืมนะครับใครที่ยังไม่ได้ลงนะครับสามารถมาลงได้ที่เพจ
ใช้ปากกาลงหรือ ถึงเวลาแล้วมีอะไรที่
Resolution นะครับ ตรงนี้
ถึงที่สุดนะครับด้วยระบบโซ
บัตรประชาชนเพียงแค่หนึ่งใบเท่านั้นนะครับผม
เดี๋ยวเชิญนะครับเรียนเชิญนะครับจากที่
ไปเดี๋ยวเรากลับไป ขายน้ำปลาร้ากันต่อนะครับ ตอนนี้ ข้างล่างนี้ลมแรงมากเลยผมผมเซอร์หมดละ ครับ
นี้นะคะนมสดเราก็มีนะคะน้ำปลาร้าเราก็มีน้ำปลาร้า WeVo คนละสามสิบเก้าบาทค่ะสามสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะ ข้างๆกันค่ะสตรอเบอรี่นมสดค่ะสามขวดเอ้ย
ขอบคุณนะครับ ตอนนี้ก็มีพี่น้องประชาชนนะครับ ให้การอุดหนุนเราเรื่อยๆนะครับ เดินมาซื้อสามขวดบ้างสี่ขวดบ้างสลับกันไปนะครับ ตอนนี้ก็เหลือเป็น เอ่อ ลังอีกลังนิดๆก็หมดแล้วครับผมก็ วันนี้น่าจะได้ผลตอบรับค่อนข้างที่จะดีก็ขอขอบคุณ พี่น้องประชาชนมากนะครับ ที่รักและเอ็นดูกลุ่มวีวอลันเทียนะครับ ให้การสนับสนุนเราเป็นอย่างดีบาง อย่างที่กล่าวไปเบื้องต้นว่ามีบางท่านเนี่ย ให้แบงค์ร้อยแล้วไม่เอาตังทอนนะครับพี่น้องประชาชนก็คือซื้อสองขวดแล้วก็ให้หนึ่งร้อยเนี่ยเราจะทอนแล้วบอกว่าไม่เป็นไรเราสนับสนุนวีวอลันเทียทางกลุ่มของเราก็ขอขอบคุณมากๆเลยครับ
ล็อตเหลือหกสิบสามขวดสุดท้าย ล็อตหกเหลือหกสิบสามขวดสุดท้ายนอกนั้นจะต้องรอวัน
อ๋อโอเค โอเค ตอนนี้นะครับทางพี่ของ คนที่คนขายนะครับ พี่ของเราเนี่ยบอกว่าเหลือเพียงแค่หกสิบสามขวดเท่านั้นนะครับหกสิบสามขวดเท่านั้นสำหรับพ่อแม่พี่น้องคนไหนนะครับ ที่พลาดหกสิบสามขวดนี้นะครับ ต้องรอติดตามทางเพจของเรานะครับ ว่าเราจะเริ่มขายน้ำปลาร้าตามช่องทางต่างๆ เนี่ยยังไงนะครับผมตอนนี้เราก็มีคุยกันว่าอาจจะมีเปิดช่องทางออนไลน์ แต่เรากำลังทำระบบหลังบ้านเพื่อให้มัน ได้ประสิทธิภาพการสนับสนุนสินค้าของเราเป็นอย่างดีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ผ่านมาจะเป็นเสื้อนี่เสื้ออังยี่ซ่องโจรนี่ก็เป็นของกลุ่มวีวอลันเทียนะครับ หลายคนยังถามมาว่า เสื้ออังยี่ซ่องโจรเนี่ยยังมีอยู่ไหมนะครับ ต้องขออภัยด้วยจริงๆว่าอังยี่ซ่องโจรตอนเนี้ย หมดละ
มีคนมาใหม่ไม่ได้ลงชื่อก็บอก
ต้องขออภัยด้วยเสียงเริ่มไม่ค่อยดีละวันนี้พูดมาทั้งวัน เสียงเริ่มแหบแล้วครับ อีกสักครู่เราอาจจะต้องขออนุญาตปิดไลฟ์นะครับ แต่ว่า เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศ ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะขอพาพี่น้องประชาชนเนี่ยขึ้นไปดูข้างบนว่า
เรียนเชิญครับเรียนเชิญ
บรรยากาศเป็นยังไงมีคนมาร่วมชุมนุมเยอะหรือเปล่าเดี๋ยวผมขออนุญาตพาเดินชมบรรยากาศนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ
เชิญครับ
อ่าค่ะ เห็นเขาบอกว่าจะมีหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เป็นส่อง flashlight นะครับเป็นดาวบนดินหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันเผื่อเราได้ภาพสวยๆเนาะ สำหรับน้ำปลาร้าของเรานะครับ เรา ทำมาถูกกฎหมายนะครับ เรามีอย.เรียบร้อยแล้วครับ ต้องขอขอบคุณ สำหรับความเป็นห่วงนะครับ เรามีอย.ผลิตถูกต้องขึ้นทะเบียนถูกต้องเรียบร้อยเลยนะครับ สามารถซื้อได้สบายใจได้เลยฮะ ไปได้นะครับ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตแผ่นกล้องให้เห็นบรรยากาศโดยรอบนะครับ
search คำว่าประกาศ ใช้คำว่าประกาศคณะราษฎรสองสี่เจ็ดห้านะครับ
คนผมคิดว่าน่าจะ
คณะราษฎร
สองร้อยห้าสิบถึงห้าร้อยผมว่าน่าจะถึงนะครับ อันนี้แค่
ใครเจอแล้ว
แค่ส่วนเดียวนะครับ พี่น้องประชาชนครับ
หาคำประกาศครับอ่า ถ้าเจอแล้วส่งให้เพื่อนข้างๆดูด้วยก็ได้นะครับ เราเราจะอ่านคำประกาศร่วมกันนะครับ
เห็นทางเวทีหรือ stage หลักนะครับ จะมีการ อ่านคำประกาศนะครับ ไม่แน่ใจเป็นคำประกาศประเภทไหนนะครับ เราเรามาลอง รับฟังกันดีกว่า ลองชมกันนะฮะ โอ้มี จุดเทียนแบบนี้ด้วยนะฮะ
ถ้าได้แล้วนะครับขอเชิญทุกท่าน ราษฎร ยืนขึ้นครับ แล้วนึกถึง บรรยากาศถ้าพูดมาตอนนี้บรรยากาศในปีสองสี่เจ็ดห้าวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนสองสี่เจ็ดห้า ได้มีการยืนอ่านคำประกาศคณะราษฎรสองสี่เจ็ดห้าเพื่อเปลี่ยนแปลงการเมืองการปกครองไทย จากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ มาเป็นระบอบประชาธิปไตย ขอให้ทุกท่าน จงพร้อมเพรียงกันราษฎรเอ้ ราษฎรเอ้ เราจะร่วมอ่านคำประกาศคณะราษฎรไปด้วยกัน
ราษฎรทั้งหลาย เมื่อกษัตริย์องค์นี้ได้ครองราชสมบัติสืบต่อจากพระเชษฐา ในชั้นต้น ราษฎรบางคนได้หวังกันว่า กษัตริย์องค์ใหม่นี้จะปกครองราษฎรให้ร่มเย็น แต่การก็หาได้เป็นไปตามที่คิดไม่ กษัตริย์ทรงทรงอำนาจอยู่เหนือกฎหมายเดิม ทรงแต่งตั้งญาติวงศ์และคนสกไร้คุณธรรมความ ให้ดำรงตำแหน่งที่สำคัญสำคัญ ไม่ทรงฟังเสียงราษฎร พร้อมให้ข้าราชการใช้อำนาจหน้าที่ในทางทุจริต มีการรับสินบนในการก่อสร้างและการซื้อของใช้ในราชการ หากำไรการเปลี่ยนเงิน ฐานเงินของประเทศ ยกพวกเจ้า ให้สิทธิพิเศษมากกว่าราษฎรกดขี่ข่มเหงราษฎร ปกครองโดยขาดหลักวิชาปล่อยให้บ้านเมืองเป็นไปตามยถากรรม ดังที่จะเห็นได้จากความตกต่ำในทางเศรษฐกิจ และความฝืดเคืองในการทำมาหากิน ซึ่งพวกราษฎรได้รู้กันอยู่โดยทั่วไปแล้ว รัฐบาลของกษัตริย์เหนือกฎหมายที่สามารถแก้ไขให้ฟื้นขึ้นได้ การที่แก้ไขไม่ได้ ก็เพราะรัฐบาลของกษัตริย์ที่ได้ปกครองประเทศเพื่อราษฎรตามที่รัฐบาลอื่นๆได้กระทำกัน รัฐบาลของกษัตริย์ได้ถือเอาราษฎรเป็นทาสซึ่งเรียกว่าไพร่บ้านข้าบ้านเป็นสัตว์เดรัจฉานไม่นึกว่าเป็นมนุษย์เหตุฉะนั้นแทนที่จะช่วยราษฎรกลับพากันทำนาบนหลังราษฎรจะเห็นได้ว่าภาษีอากรที่บีบคั้นเอาจากราษฎรนั้น กษัตริย์ได้หักเอาไว้ใช้ปีหนึ่งเป็นจำนวนหลายล้าน ส่วนราษฎรสิกว่าจะหาได้แม้แต่เล็กน้อยเลือดตาแทบกระเด็นถึงคราวเสียเงินราชการหรือเสียภาษีใดๆถ้าไม่มีเงินรัฐบาลก็จะยึดทรัพย์หรือใช้งานโยธาแต่พวกเจ้ากลับนอนกินกันเป็นสุข ไม่มีประเทศใดในโลกจะให้เงินเจ้ามากเช่นนี้ นอกจากพระเจ้าซาร์และพระเจ้าไกเซอร์เยอรมันซึ่งชนชาตินั้นก็ได้โค่นราชบัลลังก์ลงเสียแล้ว รัฐบาลของกษัตริย์ได้ปกครองอย่างหลอกลวงไม่ซื่อตรงต่อราษฎรมีเป็นต้นว่าหลอกว่าจะบำรุงการทำมาหากินอย่างโน้นอย่างนี้แต่ครั้นคอยคอยก็เหลวไปหาได้ทำจริงจังไม่มิหนำซ้ำกล่าวหมิ่นประมาทราษฎรผู้มีบุญคุณเสียภาษีอากรให้พวกเจ้าได้กินว่าราษฎรยังมีเสียงทางการเมืองไม่ได้เพราะราษฎรโง่ คำพูดของรัฐบาลเช่นนี้ใช้ไม่ได้ ถ้าราษฎรโง่เจ้าก็โง่เพราะเป็นคนชาติเดียวกันที่ราษฎรรู้ไม่ถึงเจ้า เป็นเพราะขาดการศึกษาที่พวกเจ้าปกปิดไว้ไม่ให้เรียนเต็มที่เพราะเกรงว่าเมื่อราษฎรได้มีการศึกษาก็จะรู้ความชั่วร้ายที่พวกเจ้าทำไว้และคงจะไม่ยอมให้เจ้าทำนาบนหลังคนอีกต่อไป ราษฎรทั้งหลายพึงรู้ ประเทศเรานี้เป็นของราษฎรไม่ใช่ของกษัตริย์ตามที่เขาหลอกลวงบรรพบุรุษของราษฎรเป็นผู้ช่วยกันกู้ให้ประเทศเป็นอิสรภาพพ้นมือจากข้าศึกพวกเจ้ามีแต่ชุบมือเปิดและกวาดทรัพย์สมบัติเข้าไว้ตั้งหลายร้อยล้าน เงินเหล่านี้เอามาจากไหนก็เอามาจากราษฎรเพราะวิธีทำนาบนหลังคนนั่นเองบ้านเมืองกำลังอัตคัดเปิดเคืองชาวนาและพ่อแม่ทหารต้องทิ้งนาเพราะทำนาไม่ได้ผลรัฐบาลไม่บำรุงรัฐบาลไล่คนงานออกอย่างเกลื่อนกลาดนักเรียนที่เรียนสำเร็จแล้วและทหารที่ปลดกองหนุนแล้วก็ไม่มีงานทำจะต้องอดอยากไปตามยถากรรมเหล่านี้เป็นผลของกษัตริย์เหนือกฎหมายมีชั้นราชการชั้นผู้น้อยนายสิบและเสมียน ความจริงควรเอาเงินที่พวกเจ้ากวาดรวบรวมไว้มาจัดบำรุงบ้านเมืองให้คนที่งานทำจึงจะสมควร คุณราษฎรซึ่งได้เสียภาษีอากรให้พวกเจ้าได้ร่ำรวยมานานแต่พวกเจ้าก็หาได้ทำอย่างใดไม่คงสูบเลือดกันเรื่อยไปเงินเหลือเท่าไหร่ก็เอาไปฝากต่างประเทศคอยเตรียมหนีเมื่อบ้านเมืองทรุดโทรมปล่อยให้ราษฎร การเหล่านี้ย่อมชั่วร้าย เหตุฉะนั้นราษฎรข้าราชการทหารและพลเรือนที่รู้เท่าถึงการกระทำอันชั่วร้ายของรัฐบาลดังกล่าวแล้วจึงรวมกำลังตั้งเป็นคณะราษฎรขึ้นและได้ยึดอำนาจของกษัตริย์ไว้ได้แล้วคณะราษฎรเห็นว่าการที่จะแก้ความชั่วร้าย จะได้ช่วยกันปรึกษาหารือ ดีกว่าความคิดเดียวส่วนผู้เป็นประมุขของประเทศนั้นคณะราษฎรไม่ประสงค์ทำการแย่งชิงราชสมบัติฉะนั้นจึงได้อัญเชิญให้กษัตริย์องค์นี้ดำรงตำแหน่งกษัตริย์ต่อไปแต่จะต้องอยู่ใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญการปกครองแผ่นดินจะทำอะไรโดยลำพังไม่ได้นอกจากด้วยความเห็นชอบของสภาผู้แทนราษฎรคณะราษฎรได้แจ้งความประสงค์นี้ให้กษัตริย์ทราบแล้วเวลานี้ยังอยู่ในความตอบรับถ้ากษัตริย์ตอบปฏิเสธหรือไม่ตอบภายในกำหนดโดยเห็นแก่ประโยชน์ ทรยศต่อชาติและก็เป็นการจำเป็นที่ประเทศจะต้องมีการปกครองแบบประชาธิปไตยกล่าวคือประมุขของประเทศจะเป็นบุคคลสามัญซึ่งสภาผู้แทนราษฎรได้เลือกตั้งขึ้นอยู่ในตำแหน่งตามกำหนดเวลาตามวิธีนี้ราษฎร ราษฎรจะได้รับความบำรุงอย่างดีที่สุดทุกทุกคนจะมีงานทำเพราะประเทศของเราเป็นประเทศที่อุดมอยู่แล้วตามสภาพเมื่อเราได้ยึดเงินที่พวกเจ้ารวบรวมไว้จากการทำนาบนหลังคนตั้งหลายร้อยล้านมาบำรุงประเทศขึ้น ประเทศจะต้องเฟื่องฟูขึ้นเป็นให้มั่น
การปกครองซึ่งคณะราษฎรจะพึงกระทำก็คือจำต้องวางโครงการอาศัยหลักวิชา
ไม่ทำไปเหมือนคนตาบอดเช่นรัฐบาลที่มีกษัตริย์เหนือกฎหมายทำมาแล้วเป็นหลักใหญ่ๆที่คณะราษฎรวางไว้มีอยู่ว่าหนึ่งจะต้องรักษาความเป็นเอกราชทั้งหลายเช่นเอกราชในทางการเมืองในทางศาลในทางเศรษฐกิจของประเทศไทยให้มั่นคง สองจะต้องรักษาความปลอดภัยภายในประเทศให้การประทุษร้ายการทรยศน้อยลง สามต้องบำรุงความสุขสมบูรณ์ของราษฎรในทางเศรษฐกิจโดยรัฐบาลใหม่
ครับผมครับพี่น้องประชาชนครับก็ ตะกี้นี้ก็เป็นการอ่านแถลงการณ์ของกลุ่มคณะราษฎรนะครับที่ได้มีการ ประกาศไว้เมื่อตอน เอ่อยึดอำนาจเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับผมผมคิดว่ามันคงจะยาวจนเกินไปนะครับผมจะ ไลฟ์มันจะยาวเกินไปผมก็เลยขออนุญาตที่จะกลับไปที่ เอ่อบูธของเราที่ทำการขายน้ำปลาร้านะครับแล้วอีกสักพักหนึ่งผมก็จะขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ อ้าว เหมือนกับว่าบูธของเราน่าจะทำการเก็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หายไปแล้ว ผมไม่แน่ใจว่าเอ่อ ทำการขายหมดแล้วหรือว่ายังไงนะครับเดี๋ยวจะขออนุญาตไปสอบถาม เออ ขายหมดแล้วเหรอ อ๋อ อ๋อก็คือตอนนี้นะครับทางสมาชิกของกลุ่มเราครับได้นำน้ำปลาร้าใส่ถุงนะครับขึ้นไปขายข้างบนนะครับเหลือประมาณ สิบสองขวดถึงสิบห้าขวดนะครับ ก็ ผมเติร์ดรัฐภูมินะครับโฆษกของกลุ่มวีวอนเทียนะก็ต้องขอขอบคุณเป็นตัวแทนของกลุ่มวีวอนเทียนะครับที่ พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับได้ทำการช่วยเหลือ ซื้อน้ำปลาร้าของเราหรือเป็นการช่วยเหลือในแบบต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินบริจาคหรือว่าซื้อเสื้อหรือว่าอะไรก็ตามที่เราเปิดช่องทางนะครับ ทางผมหรือกลุ่มวีวอนเทียต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกคนมากเลยครับที่ให้การสนับสนุนกลุ่มของเรานะครับสำหรับวันนี้ ผมก็ขออนุญาตจบการไลฟ์เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับขอบคุณครับ